สวัสดีครับต๊ะอีซูซุอุดรนะครับ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถทางไกลนะครับของแม่มุกดาจากเกาหลีนะครับ วันนี้ตะทำอะไรให้ลูกค้าบ้างไปดูกัน เริ่มต้นตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว mu-X Phantom Collection นะครับ รุ่นพิเศษ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel drive ครับ สีพิเศษนะครับ สีเทาโอเคครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยครับ ยี่สิบสี่ ชิ้น หล่อๆ เท่ๆ ส่วนด้านข้างตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งกาบประตูนะครับ สีแดงตัดกับสีรถดูสปอร์ตและดุดันมากเลยครับ ตรงตัวสุดด้านหลังนะครับ เราก็มีคาดเอวแบบมีไฟนะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สี่ นะครับ เพิ่มเติมตัวนี้สวยมากอ่ะแล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์อะไรลูกค้าด้านหลังด้วยไปดูกันครับ ที่หล่อขนาดนี้ควรเป็นของคุณนะ